สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณนิภา หาญวีรกุลนะคะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการค่ะ สอนอยู่โรงเรียนวัดเกาะกาค่ะ ประวัติโดยสังเขปนะคะ บรรจุวันที่ 2 พฤษภาคม 2554 ค่ะ อายุราชการ 11 ปี ปัจจุบันอายุ 50 ปีนะคะ การศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษาค่ะ ปัจจุบันสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
ประเด็นท้า
1 ท้าทายนะคะที่ทำในตอนนี้ก็คือเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านการเขียน เรื่องคำที่ประสมด้วยสระอะเปลี่ยนรูป โดยใช้กิจกรรมการสอนแบบ Active Learning ค่ะ สำหรับสภาพปัญหานะคะที่จะต้องมาทำประเด็นท้าทายอันนี้ก็คือ นักเรียนเนี่ยขาดทักษะการอ่านแล้วก็การเขียนนะคะ เนื่องจากคำที่มีผสมด้วยสระอะเนี่ยมีทั้งหมด 105 คำนะคะ จากคำพื้นฐาน 420 คำค่ะ แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ วิชาภาษาไทยในปี 2563 เนี่ยยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะ แล้วนักเรียนก็ทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะพัฒนาการเรียน ภาษาไทยได้เต็มตามศักยภาพของนักเรียนค่ะ วิธีการดำเนินให้บรรลุวัตถุประสงค์นะคะ คร่าวๆก็คือวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลค่ะ เพื่อที่ จำแนกนักเรียนนะคะเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มเก่ง ปานกลาง แล้วก็อ่อนนะคะ คุณครูใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนจับกลุ่ม คิดเอง ทำเอง แก้ปัญหาเอง โดยการให้เพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ แล้วคุณครูก็พัฒนาแบบฝึกทักษะ การอ่านการเขียนสระอะเปลี่ยนรูปนะคะ โดยมีทั้งใบความรู้ แล้วก็ใบกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำ แล้วก็ครูก็ทำแผนนะคะ แผนจัดการเรียนรู้เป็นแบบ Active Learning นะคะ หลังจากนั้นก็บันทึกผลการสอนที่เราได้นะคะ แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาผู้เรียนต่อไปค่ะ สำหรับผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ของครูนะคะ คุณครูได้พัฒนาแบบฝึกนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะคะ โดยคุณครูก็จะมีการทดสอบก่อนเรียนนะคะ ว่านักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับคำสระอะเมื่อมีตัวสะกดอย่างไร นะคะ จากนั้นก็มีใบความรู้ให้นักเรียนนะคะ เรียนรู้คำสระอะเมื่อมีตัวสะกดจะอ่านอย่างไร นะคะ จากนั้น คุณครูก็จะให้นักเรียนทำ แบบฝึกนะคะแบบฝึก ที่2นะคะการแจกลูกคำแบบฝึกที่3แบบฝึกที่4การโยงเส้นนะคะหาคำที่ถูก แล้วก็แบบฝึกที่5นะคะนำคำเนี่ยไปใส่ให้ตรงกับรูปภาพ นะคะจากนั้นคุณครูก็จะทดสอบหลังเรียนทีนี้ระหว่างที่คุณครูจัดกิจกรรมคุณครูก็จะมีให้นักเรียนเนี่ยหัด เอาบัตรภาพบัตรพยัญชนะนะคะ มาลองทำ ผสมคำสระอะดูนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยคิดเองนะคะตาม บริบทของตัวเองแล้วก็ คำที่นักเรียนเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นมัดเช่นกัดเช่นตักซึ่งคำพวกนี้นักเรียนจะคุ้นเคยเมื่อนักเรียนได้ ทบทวนการเรียนด้วยตนเองแล้วก็ทำแบบฝึกที่คุณครูให้ตรงนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถทำชิ้นงานนะคะซึ่งคุณครูก็ให้ทำเป็นฟลิปบุ๊กนะคะเป็นสมุดเปิดคำนะคะโดยสามารถนำมา แปะรูป แล้วก็เขียนคำแล้วก็สามารถ เล่าเรื่องให้เป็นประโยคได้นะคะ ผลลัพธ์ อีก ตามตัวชี้วัดนะคะที่ ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับทักษะพื้นฐานนะคะตามวัยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะสะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะชั้นป.1 นะคะบูรณาการทักษะในการทำงานตามวัยนะคะทักษะการอ่านทักษะการเขียน ทักษะการคิดนะคะในการเราเข้ากลุ่มเนี่ยนักเรียนจะคิดหาคำยังไงหรือว่านักเรียนได้ชิ้นงานหรือใบงานที่คุณครูให้แล้วเนี่ยนักเรียนก็ต้องคิดนะคะว่ารูปที่คุณครูให้เนี่ยสามารถเป็นคำที่ผสมสระอะ นักเรียน เห็นแล้วเนี่ยเป็นคำไหนแล้วก็
มีการแก้ปัญหานะคะเวลาเข้ากลุ่มกัน
คิดเพื่อที่จะ แต่งประโยคเรียบเรียง
แล้วเนี่ยเพื่อนคนนี้ไม่รู้หรือเพื่อนอีกคนนึงพูดไม่ถูกหรืออะไรก็จะมีการเขาเรียกอะไรมีการโต้ตอบกันนะคะมีการโต้ตอบกันตรงนั้นนะคะเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือ สร้างสรรค์ผลงานนะคะเป็น flipbook นะคะ สำหรับวิดีโอประเด็นท้าทายที่เป็นกิจกรรมของเด็กนะคะก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นการสรุปนะคะสรุปว่าประเด็นท้าทายที่ดิฉันได้คิดเอาไว้นะคะ สามารถสอดรับนะคะเป็นผลลัพธ์เนี่ยได้สามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์เชิงปริมาณ ก็คือนักเรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ เพิ่มสูงขึ้นได้ร้อยละ 96.36 แล้วก็เชิงคุณภาพก็สัมฤทธิ์ผล เพราะว่านักเรียนเนี่ยมีทักษะในการอ่าน แล้วก็การเขียนคำสระอะเปลี่ยนรูปมากขึ้น แล้วก็สามารถแต่งประโยคนำไปใช้ในชีวิต ประจำวันได้นะคะ
ต่อไปนะคะก็จะให้ชมนะคะคลิป
ทีนี้
กิจกรรมนะคะของนักเรียนนะคะที่ได้คุณครูเนี่ยได้จัดกิจกรรมผสมผสานเกี่ยวกับกระบวนการ Active Learning ตรงนี้นะคะ
ไปความรู้ที่สอง กออะกอตักกออะกอซัก นออะกอนักรออะ ดอวัด ขอ วัดขออะกอกับขออะ ขัง ชออะกอซัก พออะดอ ดอ อะงอดัน นับ นออะนอวัน ดอ รอลอลิง ลอลิงลังเหรอลอลิงอ่ะ ปัง อันนี้มันบางปังปัง ปังปอบาโอเคเสร็จแล้วลัง เสร็จแล้ว ปัง
ให้นักเรียนหาคำที่ผสมด้วยสระอะนะคะ ลงมือเลยได้หนึ่งคำแล้วยกให้คุณครูดู
ฉันค่ะได้
อ่านเลยค่ะ ช่วยกันอ่าน
ชอ ฉัน
เขียนเลยค่ะ เขียนคำเลยค่ะ อ่านเลยค่ะ
งอ อา บ
อีกคำหนึ่งค่ะ มีอีกคำหนึ่งค่ะ ช่วยกันหาค่ะ หาคำใหม่เลยค่ะ
ขอ ขัง
หาคำใหม่เลยค่ะ
หออะโดหัดหออะโดหัด หอ อะโด หัด กลับกลับกลับเอากลับมาโอ๊ยจะเปลี่ยนไปไหนเลยกันอันนี้ก็ตับอันนี้ก็โอ้โห
สองคำนะคะกลุ่มละสองคำนะคะ
ไป ได้แล้วค่ะ
ฟ้า
กออะกอกับ
อ่านค่ะ อ่ะเอาใหม่อีกรอบนึงค่ะ
จันใช่ไหม นอนหนูค่ะนอนหนู ใครมีนอนหนู รออะงอลัง
อ่ะเหลือพี่
ฮออะงอคัง ยออะงอยัง สออะนอบอยับ ตออะกอตัก
งอบังกอ อะงอกังดออะ
โอ้ยแล้วไอจะเขียนยังไง ก็เขียนข้างๆ แม่ตักต้มกิน แม่ฉันซื้อผักมา แม่ฉันทำอาหารให้กิน หมาของน้องชาล
เอาไม้บรรทัดมาวัดแมลง
ี งับ
พ่อโดนหมากัด แม่ให้พี่ไปซื้อผักที่ตลาด แม่ทำอาหารให้ลูกๆกินกัน
ฉันตักน้ำ ฉันฝันว่าฉันบินได้ ฉันพับผ้าช่วยแม่ หออะกอหักยอ อะ
อะ นอวัน